ครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับนี้ผมมา ดูปัญหาของไดสตาร์ทนะครับ Honda City 2003 คืออาการแรกเริ่มนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟระบบหน้าจอทุกอย่างมาหมดนะครับ แต่พอ บิดกุญแจสตาร์ทหรือว่ากดสตาร์ทนะครับรถไม่ติดนะครับ เงียบเงียบมาก ก่อนอื่นเลยผมเช็คทุกอย่างในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิวส์สตาร์ท หรือว่าอุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับการจุดระเบิด ทั้งดูในคู่มือว่าฟิวส์ตัวไหน ขาดไหมเสียไหมไม่มีขาดนะครับ มีแต่แบบดูดำๆผมก็ได้ไปซื้อฟิวส์มาใส่ใหม่ก็รถก็ยังไม่ติด จนผมไล่หมดแล้วทั้งสายไฟสายกาวนะครับ ก็ดีปกติทุกอย่าง จนผมไปเคาะ ที่ตัวได คือไปหาข้อมูลมาว่า ให้ลองไปเคาะที่ตัวได ถ้าตัวไดมีปัญหาเนี่ยเคาะมันอาจจะติดนะครับ ผมก็ได้ไปทำการเคาะ ที่ตัวไดเนี่ยนะครับ สังเกตเห็นรอยเคาะนะครับ เคาะเคาะเคาะแล้วก็มากดสตาร์ทมันก็ดังชึดขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ติด ผมก็เลยทำการเคาะหลายๆครั้งแล้วก็สตาร์ทก็ติดนะครับ ผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นที่ตัวได อันนี้เป็น ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ถ้าผิดหรือว่ายังไงก็ขอโทษด้วย แล้วก็ ผมก็เลยได้ทำการเคาะใหม่แล้วก็สตาร์ทก็ติดนะครับ มันอาการมันเริ่มเป็นมาได้ ในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือบิดกุญแจสตาร์ทไม่ค่อยติด หรือว่าบางทีมันก็จะเงียบๆหรือว่าติด พอติดแล้วมันจะมีเสียงดังแก๊ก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 นะครับ เหมือนแบบมีเฟืองอะไรขบกันอยู่ในตัวได สักอย่างหนึ่ง ก็เป็นมาได้ระยะหนึ่งเวลาสตาร์ทที่เหมือนรถไม่มีกำลังนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการถอด ไดตัวนี้ออกมาเลยเพราะว่า เท่าที่รู้ก็คือมันซ่อมได้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ซ่อมได้หมดเลย แต่พอถอดเจอสภาพที่ค่อนข้างแย่ครับ ก็เน่ามาก อันนี้เป็นตัว ทุ่นตรงกลางนะครับ ก็จะลักษณะนี้เลย เดิมตั้งใจว่าจะซ่อมนะครับ แต่พอถอดมาเจอสภาพนี้นะครับ แย่นะครับ สภาพแย่มากแล้วก็ ถ่านหมด ความจริงมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ พวกถ่านพวกนี้ ซื้อมาเปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวดัน ตัวนี้เป็นตัวดันเฟืองนะครับ มันจะอยู่ติดกับตัวนี้ ก็เรียกว่าโซลินอยด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันจะอยู่ติดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะดัน เฟืองตัวนี้เวลาสตาร์ทปุ๊บมันก็จะดันไปอย่างนี้ พอติดมันก็จะดึงกลับนะครับ ก็หัก มันทำให้เวลาพอเราสตาร์ทเสร็จอ่ะ มันฝืด พอมันดันไปปุ๊บ มันไม่ดึงกลับทันทีครับ มันก็จะหมุนอยู่กับ เฟืองที่เครื่องเราก็จะดังแคกๆๆครับ ก็เป็นตัวนี้ ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่ซ่อมนะครับ เพราะว่ารถผมใช้งานทุกวันกลัวมันไปเกิดปัญหาอีก ก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ที่ติดตั้งที่รถแล้วนะครับนี่ผมติดตั้งเองนะ ซื้อเองแล้วก็มาติดตั้งเอง เดี๋ยวไปดูที่หน้ารถกันครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปไล่ดูตัวไดสตาร์ทนะครับ ก็คือแบตผมเนี่ยเป็นแบตใหม่ ซื้อมาติดตั้งเองนะครับ ก็เช็คแล้วก็ไม่มีไฟรั่วนะครับ แบตยังเต็มนะครับ สีเขียวๆฟิวส์ คู่มือมันจะมีบอกนะครับ ว่าฟิวส์ตัวไหนทำหน้าที่อะไร ผมก็ลองซื้อฟิวส์มาใส่ใหม่นะครับคือของเดิมก็ไม่ได้ขาดแต่ดูเก่าแค่นั้นครับ ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ก็ยังไม่ติด ก็อย่างที่บอกครับสุดท้ายผมก็มา ดูที่ตัวได ก่อนที่เราจะลองนะครับ ผมได้ทำการเคาะ ตัวเนี้ย ของไดตัวเก่ารถถึงจะสตาร์ทติด อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ถอดถามว่าถ้ามีความรู้เรื่องช่างสักหน่อยก็คงทำเองได้นะครับ ผมก็ทำเอง ก็ขันน็อตตัวนี้หนึ่งตัว ก็ตรงนี้ครับ หนึ่งตัว จะขันยากหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ถอด พัดลมออกนะครับแต่ขันสภาพนี้เลยค่อยๆพอถอดเสร็จก็ค่อยถอดปลั๊กตรงตูดไดนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ ยกออกมาค่อยๆบิดหลบพวกสายแอร์สายหม้อน้ำนะครับแล้วก็ยกออกมา เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ก็ทำเหมือนเดิมครับ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้น ก็แค่นี้แหละครับสตาร์ทติดง่ายๆ ไม่มีเสียง คอกแคกอะไรให้กวนใจ แล้วก็ ทีเดียวติด เงียบมากนะครับ ต่างจากของเดิมเยอะครับ ถ้าใครเคยเปลี่ยนของใหม่มา ที่จริงแล้วมีมือสองญี่ปุ่นขายนะครับ ก็มีพี่แนะนำมาก็ราคาอยู่ประมาณ ไม่ถึงพันหรือว่ารวมส่งก็อาจจะเป็นพันครับ ตัวนี้1,800 กว่าบาทนะครับ รวมส่งมา ก็ใช้งานได้ดีครับ ดูระยะยาวๆอีกทีว่าจะดีหรือว่าทนสักแค่ไหน ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ การเปลี่ยนได
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการ แนวทางการเปลี่ยนไดหรือว่าเช็คไดของเราที่มีปัญหานะครับ อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่เป็น เด็กคนหนึ่งที่ชอบทำรถชอบแต่งรถนะครับ หาข้อมูลเยอะๆถามพี่ๆในกลุ่มก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็เอามาทำรถตัวเองนะครับ จากที่เปลี่ยนมาคืออย่างที่บอกไปในทีแรกแล้วว่าดีมากนะครับ เสียงสตาร์ทคือแบบ ทีเดียวติด อาการเหมือนรถใหม่เลยครับ ไม่มีเสียงคอกแคกจากไดเดิม ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่งรถเองทำรถเองตามภาษาคนชอบนะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลผิดหรือว่ายังไงก็ให้พี่ๆแนะนำมาได้เลยนะครับ ยินดี รับฟังคำแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ